ติดต่อสิริสุข อุ๊ย ชื่อเราไปโผล่ภูมิใจเราทำเอง
แม่ภูมิใจ
ไม่ภูมิใจเท่าไหร่แต่ก็ลูกทำได้
สามีภูมิใจ
ยิ่งไม่ภูมิใจค่ะ
โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ WitChitchat เรื่องโปรดเล่มโปรดค่ะ EP นี้นะคะเป็น EP ที่พิเศษนะคะ เพราะว่าเราต่อยอดมาจากรายการ WitChitchat ธรรมดาของเรานะคะ ซึ่งตอนนั้นเราให้นักวิจัยของวว.มาแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับงานวิจัย ทีนี้เราอยากให้ฝ่ายที่เป็นสาย support ขององค์กรนะคะ มาเล่าถึงการ up skill re skill ของตัวเองนะคะ ซึ่ง EP นี้นะคะ เราก็ได้รับเกียรติจากคุณนกศิริสุขนะคะ ขอเชิญคุณนกแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ นกสิริสุขศรีสุขค่ะ กลุ่มบริการอุตสาหกรรมวว.ค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณนกเล่าก่อนว่า แต่ก่อนเนี่ยคุณนกทำงานด้านไหนมาก่อน
เมื่อก่อนอยู่กองบรรณาธิการค่ะ แล้วก็ย้ายมาอยู่กลุ่มงานฝึกอบรมค่ะ
แล้วทีนี้งานเปลี่ยนหน้าที่ก็ต้องเปลี่ยนด้วยใช่ไหมคะ พองานเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนเนี้ยเรามีการพัฒนาและปรับตัวยังไงคะ จากบรรณาธิการมาทำฝึกอบรม
ในการทำฝึกอบรมนั้นก็ต้องทำแผ่นพับโฆษณาหลักสูตรฝึกอบรม ซึ่งจะต้องทำสื่อออกสื่อภายนอกให้ได้เพื่อให้ลูกค้าเข้ามางานอบรมค่ะ สื่อสมัยก่อนฝึกอบรมก็จะเป็นแค่แผ่นพับกระดาษ A4 พับเป็น3คอลัมน์เท่านั้นเป็นแผ่นพับ แต่พอปัจจุบันสื่อออนไลน์เข้ามามีอิทธิพลต่อชีวิตเรามากขึ้นค่ะ
ต้องทำสื่อออนไลน์ ทีนี้เราเนี่ยน่าจะเป็นยุคเดียวกันเนาะเป็น Gen X ซึ่งสื่อออนไลน์ก็ยังไม่บูม เรามีวิธีการเรียนรู้ยังไงเอ่ย
ด้วยความที่เราเป็น Gen X ถูกไหมคะ เราก็จะงงนิดนึงกับตอนแรกกับโจทย์ที่ได้รับมาสื่อออนไลน์ก็จะงงๆ แต่ก็ไม่ต่อต้านนะคะ คือพยายามนึกว่าถ้าเราต่อต้านแปลว่าเราจะไม่ทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องกล้าที่จะแบบเดินเข้าไปหา โดยการไปดู YouTube ค่ะ ดูคลิปใน YouTube คลิปที่ดูก็คือแพรจับมือทำค่ะ
ไหนช่วยเล่าเรื่องของคลิปให้ฟังนิดนึงค่ะ ดูคลิปแล้วมันช่วยพัฒนาเราได้ยังไง
ค่ะ แพรจับมือทำก็จะสอนเราตั้งแต่เริ่มต้นการทำ Canva เลยนะคะ โปรแกรมที่ใช้ในการทำโปสเตอร์ปัจจุบันคือ Canva ค่ะ สอนตั้งแต่เริ่มจากแผ่นพับเปล่าๆ ใส่รูปยังไงให้สื่อกับเนื้อหา ให้สื่อกับชื่อเรื่อง เนื้อหาแบบไหนหนาไปเล็กไป อันไหนดึงดูด อันไหนไม่ดึงดูด
อย่างหัวเรื่องต้องขนาดเท่าไหร่ ต้องวางตำแหน่งไหนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องแบบสะดุดตาชื่อเรื่องต้องมาก่อนค่ะ
แล้วก็เขาก็จะสอนรายละเอียดปลีกย่อยว่าอะไรควรจะอยู่ตรงไหนด้วยใช่ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ เนื้อหาไม่ต้องเด่นมากก็ได้เพราะคนแบบบางทีก็อบรม2วันอย่างเงี้ยเนื้อหาก็เยอะไปก็เอาเฉพาะ keyword ที่สำคัญมาใส่ วันที่อบรมต้องให้เด่นพอประมาณแต่อย่าเด่นกว่าชื่อเรื่องค่ะ
อืม อืมโอเคโอ้โหนี่เหมือนเรียนรู้ได้จริงๆเต็มที่เลยแล้วก็เอามาใช้กับงานได้จริงๆถูกไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ลองมาทำโปสเตอร์ของนกดูในหลักสูตรฝึกอบรมใช่ไหมคะพอทำได้โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยอะว่าเราอะก็ทำได้ด้วยนะจากแบบ Gen X ที่แบบ กลัวสื่อกลัวอิเล็กทรอนิกส์มากอะทำได้ภูมิใจมากเลยว่าเราก็ทำ Canva เป็นด้วย
อืมก็เรียนรู้ไปว่าจะต้องมีการใช้ทำอะไรยังไงเนอะไม่ให้เราน้อยหน้าเจนหลังจากเราใช่ไหม
ใช่เราก็สู้ได้นะ
โอ
อื้ ม
เลิศค่ะปังมากอันนี้เราก็มีความรู้สึกภูมิใจมากใช่ไหมไหนเล่าดิเล่า
พอทำได้ใช่ไหมก็ภูมิใจมากสื่อที่เราทำได้อันแรกใช่ไหมคะเราก็เอาไปขึ้นในเว็บไซต์ฝึกอบรมของเรามันก็ออกสื่อสู่สายตาประชาชนก็จะแบบว่ามีข้างล่างว่า ติดต่อสิริสุขอุ๊ยชื่อเราไปโผล่ภูมิใจเราทำเองดีใจมากเลยอ่ะแบบมันก็ติดของเราติดตัวเราตลอดไปอ่ะ
เอาไปบอกแม่เอาไปบอกสามีที่บ้าน
ค่ะ แม่ไม่ว่า
แม่ภูมิใจไหม
ไม่ภูมิใจเท่าไหร่แต่ก็ลูกทำได้
สามีภูมิใจ
ยิ่งไม่ภูมิใจค่ะ
สุดท้ายนี้อยากบอกอะไรคนที่จะต้อง เปลี่ยนสายงานหรือต้องจำเป็นต้องพัฒนาตัวเองหรือ up skill re skill อะไรบ้างไหมคะ
อยากจะบอกนะคะทุกคนที่เป็น Gen X อย่างพวกเรานะคะอย่ากลัวสื่ออิเล็กทรอนิกส์ค่ะวิ่งเข้าหาค่ะใดๆก็ตาม ใครทำได้เราก็ทำได้ค่ะไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ถ้าเราใจเราอยากจะทำค่ะแค่พลิกชีวิตคิดชีวิตก็จะเปลี่ยนค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะงั้น EP นี้ WitChitchat เรื่องโปรดเล่มโปรดขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ